กลับมาช่วงสุดท้ายช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกเอาไว้เอาใจขาช็อปนะคะไม่ต้องไปไกลวันนี้อยู่ที่คลองผดุงกรุงเกษมนะคะข้างๆทำเนียบรัฐบาลนี่เองเขามีการจัดงานนะคะตื่นตาสินค้า
ครับ
GI ตื่นใจอัตลักษณ์ชุมชนนะคะสินค้า GI เนี่ยก็คือสินค้าที่เรียกว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะของดีแน่นอนค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันเขาบอกว่างานนี้เนี่ยมีสินค้าของดีจากหลายที่นะคะมาขายให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันแล้วก็มีการจัดงานไปจนถึงวันที่
ครับ
27 กันยายนค่ะ
เตรียมตังค์ไปเยอะๆแล้วกันครับรับรองว่าได้มาครบแน่ๆ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนนะครับไปชมพร้อมกันแล้วลาไปเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเอาใจขาช็อปโดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าจะพามาช้อปปิ้งกันที่งานตื่นตาสินค้า GI ตื่นใจอัตลักษณ์ชุมชนค่ะ ซึ่งงานนี้กระทรวงพาณิชย์เขาจัดขึ้นค่ะ ภายในงานนะคะ จะมีสินค้าที่เขาบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่นี่ที่เดียวในเมืองไทยมีหนึ่งเดียว แล้วก็ได้รับรางวัลจากต่างประเทศมากมายเลยค่ะด้านในจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามไอไปกันเลยค่ะ งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาล ภายใต้แนวคิด ตื่นตาสินค้า GI ตื่นใจอัตลักษณ์ชุมชน เกิดขึ้นจากความต้องการในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่มีดำริให้ดำเนินโครงการตลาดนัดสินค้าชุมชน เพื่อสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อย ที่มีแหล่งจำหน่ายสินค้า สร้างรายได้เพิ่มและพัฒนาสินค้า จึงมอบหมายให้ส่วนราชการคอยผลัดเปลี่ยนกันในแต่ละเดือน ในการจัดกิจกรรมส่งเสริม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้จัดงานดังกล่าวขึ้นค่ะ ในงานมีการจำหน่ายสินค้าคุณภาพดีจากย่านธุรกิจสร้างสรรค์ และสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกกันว่าสินค้า GI ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนทั้งในและต่างประเทศ อาทิเช่น ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวตัง ข้าวแตนจังหวัดลำปาง หรือจะเป็นศิลาดลจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้น ซึ่งงานนี้ก็ได้รับการตอบรับจากคนที่ไปร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
ป้าภูมิใจค่ะ แล้วก็ป้าก็ อุดหนุนสินค้าไทยประจำ เวลามีงานอย่างนี้ป้ารู้สึกว่า ชอบ แล้วก็ยินดีที่จะมาอุดหนุน แล้วก็ เขาก็ได้ราคาพิเศษเลยเนาะเพราะว่าสินค้าผลิตในเมืองไทยเนาะ
คือชอบบรรยากาศของตลาดแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เราเป็นคนต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนาน ก็เลยชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
ใครที่สนใจสามารถไปเที่ยวเลือกชมซื้อสินค้ากันได้ งานจะจัดไปจนถึงวันที่ 27 กันยายนนี้ค่ะ โดยการจำหน่ายสินค้าจะแบ่งออกเป็น 2 รอบ รอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 13 กันยายน เป็นสินค้าจากภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 27 กันยายน เป็นสินค้าจากภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ไปแล้วรับรองเลยค่ะ ว่างานนี้ของถูกและดีมีจริงค่ะ